สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาเล่นเกม 1 2 3 4 กันมาทุกคนก่อนแรกนะคะ ก็กดตรงนี้เลยเด้อจ้าเด้อนี่เด้อ กดเข้าไปเลยจ้าแล้วก็กดตัวนี้นะคะทุกคนนี่เลย กดเข้าไปเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีถ้วยรางวัลนะคะ ให้เลือกเรานะคะก็จะเลือกเป็นอันนี้นะคะทุกคน กดเข้าไปเลยจ้า และถ้าทุกคนนะคะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเลือกเอากี่เกมก็ได้นะคะ ส่วนเรานะคะจะเอาประมาณ 9 เกมพอค่ะ และก็จะมีเกมทั้งหมดเลย มันก็จะมีบอกอยู่นะว่ามันคือเกมให้เลือกอะไรประมาณนี้ มาค่ะเลือกเลยอุ๊ยเลือกไป2ไม่เป็นไร อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย7ตัวนี้ แล้วก็8แล้วก็9นี่มาเล่นกันเลยค่ะทุกคน นี่เราเป็นสีเขียวนะคะทุกคน ฟึบ มาเป็นทีมเลยทุกคน นี่เลย ก็เหลือสีน้ำเงินกับสีเขียว มาจ้า เราชนะนะคะทุกคน ถ้าทุกคนนะคะขี้เกียจเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ เราได้3คะแนนนะคะทุกคน ได้3คะแนนจ้า มาเลย นี่เลยนะคะ ฟึบ นี่ เหลือสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มนะคะ เย่เราชนะอีกแล้วนะคะ แต่สามารถอันนี้เลือกเป็น99เกมได้เลยนะ คืออาจจะชนะแบบไม่หยุดนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็ใส่ลงไปนะคะ อ้าว ไอ้นี่มันมา อันนี้เรา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ทุกคน นี่ ทุกคน สีเขียวชนะนะคะ แล้วก็บวกอีก2ค่ะ สีเขียวเข้มชนะ โอ้ก็ดีใจอยู่เด้อ มา นี่เลย นี่เลย นี่จ้าใส่เข้าไปได้9ตัวแล้วเด้อ นี่เลย13เลยจ้า นี่ได้16แล้วเด้อ เหลืออีกนิดหน่อย มาจ้า เอาไม่มี <laughs> เย้เราชนะค่ะทุกคน เป็นไง ได้11เลย เป็นไงอะผมเซียนนะฮะผมเซียนนะ มาต่อเลยจ้าแก ดูเลยจ้า นี่ คือมาเป็นทีมอะ เรียกง่ายๆว่ามันเป็นทีมก็แล้วกัน อย่าชน ระเบิดเด้ออ้าวชนไปเรียบร้อย ห้ามชนอีกเด้อ นี่เลย นี่เลย นี่เราได้25แล้วจ้า กดอันนี้เลย เป็นไงได้14คะแนนนะ น้อง ได้14คะแนนนะน้อง ต่อเลย อ๋อนี่ พวกเขาได้คะแนนกัน โอ้ยเราไม่ได้ลองเลย เมื่อไหร่เราจะได้ลองอ่ะ สีน้ำเงินเยอะสุด ได้แค่30เองทุกคน โหแล้วก็บวกอีก2นะคะ บวกอีก2เป็น16น่าเป็นไงเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงเป็นไง <laughs> นี่จ้า นี่เราจะชอบทำอย่างเงี้ยเวลาเล่นอะ เพราะว่ามันจะได้แบบเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะ นี่นะครับ นี่ เราตาย อ้าว เราต้องบวกอีกหนึ่งใช่ไหม บวกอีกหนึ่ง บวกอีกหนึ่งจริงๆ แต่ก็ได้เยอะกว่าเพื่อน อย่างน้อยก็ได้เยอะกว่าเพื่อนกันและกันนะจ๊ะ นี่วิธีการแบบ เพื่อนเขาได้กันเยอะแล้ว สีฟ้าได้เยอะมาก แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราก็ต้องเยอะกว่า เพราะว่าถึงเราจะช้าแต่เราก็ชนะนะทุกคน เอาเครื่องค้างไปอีก เอา 700เด้อ ขนาดเราแบบ ขนาดสีฟ้าได้เยอะกว่าเรา เราได้เยอะกว่า เป็นไงครับนั้นๆตอนนั้นนึกว่าสีฟ้าจะชนะ แต่ฉันชนะจะสาว เป็นไงล่ะ <laughs> มาต่อเลย บวกหนึ่งเลย อ้าว อ้าว โอ้โห ไม่ทันเลย โห ไม่ชนะค่ะทุกคน จะเบิกอีกเท่าไหร่เนี่ย เบิกอีก2 เบิกอีก3ก็ได้เยอะกว่าเพื่อนเด้อ เห็นไหมเราก็ชนะจ้าทุกคน กดตรงนี้เลยเด้อจ้าเด้อ นี่ แล้วก็ กดตรงนี้ตรงเดิม ไม่ว่าจะยังไงก็กดตรงเดิม นี่ กดตรงเดิม แต่คราวนี้นะคะ เราก็จะเล่นเป็นแบบนี้เลย <laughs> มา โอ้โห โอเคได้ แกได้ดี เป็นไงเราชนะแล้ว เป็นไง ได้3คะแนน นี่เลย ขอให้ชนะเพื่อนๆนะ สีน้ำเงินฉันแซงทุกคนเลย นี่ฉันแซงทุกคนเลย เอ๊ะเป็นไง ฉันเป็นคนที่หนึ่ง เป็นไงล่ะ
ไหนวะไหนบอกว่าจะไปตามหาบัวให้เรานี่หายไปไหนเนี่ย
นี่นะทุกคนเราก็ได้6ตอนนี้นะคะ
ไปสักที ออสการ์ไปแล้วงั้นเราขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกัน
นี่ทุกคน เราชนะจ้า อันนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแหละ นี่เห็นไหมเราได้9เย้ชนะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเกรซคนเดิมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ